สวัสดีครับ วันนี้ผมเอ็มสุทธิพรนะครับ อยู่กับ Sony เอ เจ็ด อาร์ ทรี นะครับ หรือว่า R Mark สาม นะครับ ก็หลังจากที่ได้เพิ่งเอามาใช้งานนะครับ แล้วก็มีปัญหาว่าคือเรื่องของการถ่ายแล้วไฟล์หาย หลายๆคนอาจจะเจอนะครับ แล้วก็อาจจะไม่หายแต่ว่าอ่านไฟล์ไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ในส่วนของนะครับหลายๆคนที่ใช้กันอยู่ก็มักจะจะเจอปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เวลาเราไอ้นี่ไฟล์แล้วหาไม่เจอนะครับ จะให้ดูนะครับว่าไฟล์หายเป็นยังไง เหมือนคล้ายๆกับว่าเราเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยคือจริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนชื่ออะไรนะครับ มันบอกว่าอ่านไฟล์บนแสดงบนหน้าจอไม่ได้นะครับ อะไรประมาณนี้ ที่พูดถึงวันนี้จะมาอัพ firmware นะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ Sony เอ เจ็ด Mark สาม แล้วก็ Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark สาม นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตอนนี้เขาอยู่กันที่เวอร์ชันที่เท่าไหร่ นี้ผมอยู่ที่เมนู Setup เจ็ด นะครับ เลือกมาที่ Setup สี่ นะครับ Connect ยู เอส บี Connection นะครับ ปกติจะเป็นตัวนี้ เราก็เลือกมาเป็น Mass Storage นะครับ แล้วก็ดูเวอร์ชันนี่เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เวอร์ชันเก่า เวอร์ชันเก่า และแล้วนะครับเราก็ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ Sony Fix Data Loss Bug ก็อ่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวนี้ดีกว่านะครับไว้ใต้คลิปเนาะจะได้หาไม่ได้ยากนะครับอ่านี่ครับเป็นเวอร์ชันนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันเป็นไฟล์ name เป็น R Mark สาม System Software Firmware Update เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งศูนย์ Mac นะครับไซส์ก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้าจุดสอง เมกะไบต์นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับเราก็จะทำตามขั้นตอนนี้นะครับ คือจริงๆเวลา update firmware นะครับ อย่างน้อยแบตเตอรี่ต้องเหลืออย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเผื่อว่ากลัวมันจะไม่เสร็จแต่ว่าแบตตัวใหม่ล่าสุดที่มากับเจ้า เอ เจ็ด อาร์ Mark สาม หรือว่า เอ เจ็ด Mark สาม นี้ค่อนข้างที่จะเป็นแบตที่อึดนะครับ เพราะว่าเป็นแบตตัวใหม่อึดกว่าเดิมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดชื่อรุ่นน่าจะเป็น เอฟ แซด พัน นะครับ ใครที่มีกล้องแบบนี้นะครับ ก็ควรที่จะมีแบตอย่างน้อยก็สองตัวแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็คลิก Setup นะมาดูกันครับว่าจะได้เป็นหมูหรือเป็นจ่า นั้นให้ดู intro ไป ทีนี้นะครับหลังจากที่เรา อนุญาตให้มันมีการติดตั้งนะครับ เราก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปในตัวเครื่องนะครับปึ๊บ กดโอเค กด next นะครับ connecting อ่า camera นะครับ มันก็จะถามนะครับว่าจะอัปเดต จากเวอร์ชัน หนึ่ง จุดหนึ่งศูนย์ ไปที่เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ next ไปเลยครับ ตอนนี้มันก็จะทำการเช็คเวอร์ชันของ firmware
Hey, my
ส่วน หน้าจอของเราจะเป็น Follow Computer Industry นะครับ
I try to wake it, wake it,
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
while I make it, make it. I wanna this I know. Okay. And when I'm ready, go. Uh-huh. I sing la la la, shake it, shake it, wake it, make it. Hear me when I speak, speak it.
ทีนี้นะครับเราต้องไปเช็คดูนะครับว่า firmware นะครับของเราจะเป็นเวอร์ชันไหนว่าสำเร็จหรือไม่นะครับ คลิกเข้าเมนูดูเป็นเวอร์ชันสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะก็เป็นถือว่าเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการ update firmware นะครับ Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark สาม นะครับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับใต้วิดีโอทำง่ายๆนะครับยังไงถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ